สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ทางช่องริมหน้าต่างของเรานะครับก็จะพาเพื่อนๆมา แกะกล่องนะครับตัวนี้ผมสั่งกรองอากาศนะครับ สำหรับเวฟ 125i ที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันนะครับ เพื่อที่จะมาเปลี่ยนเพราะว่าตอนนี้เลขไมล์ผมวิ่งไป 20,000 กิโลแล้วนะครับจริงๆถ้าตามคู่มือนะครับที่เป็นคู่มือ service ของรถนะครับเขาแนะนำให้เปลี่ยนนะครับก็คือ ที่ 18,000 กิโลนะครับทุกๆ 18,000 กิโลนะครับนี่ ผมก็เลยสั่งผ่านทาง Shopee นะครับก็มีร้านที่ดูมีรีวิวหน่อยนะครับแล้วก็ แบบ ประมาณสัก 200-300 รีวิวนะแต่ร้านนี้ถ้าจำไม่ผิดนะครับแต่ว่าเขาขายมาแล้วหลายพันชิ้นแล้วนะครับก็ เพื่อนๆลองดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะทำลิงก์ไว้ให้นะครับในรายละเอียดของคลิปเนาะ คราวนี้นะครับ part นี้ก็ ลองแกะดูเนื้อ วัสดุก็เหมือนกับที่ติดตั้งมาในรถเลยนะครับ ด้านหลัง ด้านหน้าเหมือนกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมี เลข part ให้ดูนะครับเป็นรูปถ่ายนะครับ ตอนนี้ เวลาอาการที่รถมันอื้อนี่ครับ part คือและนี่ก็เป็นรายละเอียดในคู่มือนะครับ ที่ได้เปลี่ยนนะครับเพราะว่า ดูคู่มือด้วยส่วนหนึ่งแล้วครับแล้วก็ลองจับอาการรถดูแล้ว คือรถมันวิ่งไม่ค่อยออกนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่ง ที่มาจากเนี่ยอากาศเนี่ยมันเข้าได้ไม่เต็มที่นะครับ รถหัวฉีดนะครับรุ่นใหม่ๆพวกนี้เขาจะ มีกล่องเนาะแล้วกล่อง ECU ตัวนี้มันก็จะรับสัญญาณนะครับ จากเซ็นเซอร์ O2 นะครับเซ็นเซอร์ออกซิเจนตรงขาออกนะครับของไอเสียของรถนะครับ ไอเสียของรถเนี่ยมันจะฟ้องว่าที่เวลาเราวิ่งหรือเราสตาร์ทหรือเรากำลังวิ่งอยู่นะครับ ตอนนี้มันมีออกซิเจนเหลือไปเท่าไหร่นะครับถ้าเหลือมากเขาก็จะจ่ายน้ำมันมามากนะครับ กล่องก็จะสั่งให้หัวฉีดเนี่ยจ่ายน้ำมันมามาก ตาม ออกซิเจนที่มันเหลือนะครับถ้ามันเหลือน้อยหรือว่า น้ำมัน เผาไหม้ไม่หมดอย่างเงี้ยครับเขาก็จะลดการฉีดน้ำมันซึ่งตรงนี้มันก็รถอาจจะวิ่งได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับก็คือเหมือนเรา กินข้าวหรือว่าเขากินข้าวน้อยอาจจะไม่มีแรงนะครับนี่ก็คล้ายๆกันนะครับก็คือรถเวลาน้ำมันจ่ายน้อยรถมันก็อาจจะไม่ค่อยมีแรงนะครับตัวนี้ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับไม่ใช่ทั้งหมดแต่ว่าก็เป็นส่วนสำคัญนะครับอากาศที่เข้าตัวนี้ เราคลายน็อต สองข้างนะครับเป็นน็อตแค่2ตัวนะครับแล้วข้างหน้า ส่วนที่เป็นฝาครอบเนี่ยเรางัดจากข้างล่างนะครับงัดขึ้นเบาๆนะครับแล้วก็ มันจะมี หมุดอยู่ประมาณ3จุด แล้วก็จุดสีฟ้าๆนั้นก็จะเป็นกิ๊บที่สอด เป็นกิ๊บล็อกเฉยๆนะครับ ก็คือดึงออกตรงๆนะครับ ไม่ต้องงัดนะครับ คืองัดข้างล่างแล้วก็ ให้มันเผยอขึ้นนะครับ ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วก็ดึงออกตรงๆข้างหน้านะครับ เป็นแนวระนาบดึงออกเลยนะครับ มันก็จะไม่หักนะครับ คราวนี้น็อตฝาครอบกรองนะครับ ก็จะมีอยู่ 5 ตัวนะครับ อยู่ 5 ตัวรอบๆของฝาครอบกรองนะครับ ตัวสีดำๆนะครับ ฝาครอบ ก็จะมีน็อตยึดอยู่ 5 มุมนะครับ ตัวนี้เราก็ค่อยๆคลายออกได้เลยนะครับ ใช้ไขควงตัวเดียวก็สามารถจัดการได้นะครับสำหรับการเปลี่ยนกรองตรงนี้นะครับ นี่ผมก็ค่อยๆคลายนะครับ เพื่อนๆถ้ามี โอกาสนะครับ แล้วได้เปิดดูคู่มือนะครับ ก็สามารถดูแลรถได้นะครับ เบื้องต้น ไม่เท่านี้ต้องเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะมีรายละเอียดอยู่นะครับ ตรงนี้ผมก็มาเผลอไปหน่อยนะครับ ก็จริงๆเห็นแล้วแหละ แต่ก็ชะล่าใจเผลอแป๊บเดียวนะครับ ก็เลยมาถึง 20,000 แล้วก็รถมันก็ออกอาการจริงๆนะครับ ปกติผมใช้วิ่งงานส่งของนะครับ วิ่งแกร็บอยู่ แล้ววันนั้นเจองานบินนะครับ ไปไกล นะ จากลาดกระบังไปถึง สะพานควายนะครับ แถว อารีเลยนะครับ มันจะมีช่วงกรุงเทพกรีฑาที่วิ่งยาวๆ แล้วรถมันอื้อๆนะครับ ก็เลยลองมาทวนเช็คดูว่าเราลืมเปลี่ยนลืมทำอะไรหรือเปล่านะครับ ก็เจอว่ากรองยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ก็จะเห็นว่า ดำเลยนะครับ พื้น เนื้อของกรองนะครับ เมื่อกี้ที่เป็นของใหม่กับของเก่านะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาเทียบให้ดูนะครับ ค่อยๆแกะออกมานะครับน็อต5ตัวนั้นแล้วก็สามารถดึงออกมาได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นกรองแบบชนิดกระดาษเปียกนะครับ มันเป็นกระดาษเปียกเนาะ ถ้าเอาลมเป่าย้อนเหมือนกรองธรรมดาสมัยก่อน มันก็จะทำให้ประสิทธิภาพมันลดลงนะครับ มันจะเสียผลเสียกับรถมากกว่านะครับ นี่ก็เทียบซ้ายขวาของใหม่ของเก่านะครับ ข้างหลังเนี่ยครับยังเอี่ยมอยู่นะครับ แต่ถ้าเราเป่าแล้วเราใช้ต่อเนี่ยมันอาจจะมีโอกาสที่ฝุ่นอาจจะ หลุดเข้ามานะครับ แล้วก็เป็นอันตรายกับเครื่องเราได้นะครับ คือสะสมใช้ไปเรื่อยๆก็ไม่ดีนะครับ มันจะเป็นผลเสียซะมากกว่านะครับ การประหยัด ตัวนี้ผมสั่งมานะครับ100ไม่ถึง110 บาทนะครับ ราคา นะ แล้วก็ใช้โค้ดส่วนลดค่าส่งของเมียนะครับ ก็แค่100เดียวนะครับ ก็ เป็นผลดีกับรถเรามากกว่านะครับ เปลี่ยนเข้าไปก็จะเห็นความต่างได้ชัดเจนเลยนะครับ อาการรถก็ต่างออกไปเลยนะครับ สามารถ เร่งแล้วก็มีอากาศเข้าเพียงพอนะครับแล้วก็น้ำมันก็จ่าย ได้ตามที่มันควรจะ ทำงานได้ตามคันเร่งเรานะครับบิดก็จะดีขึ้นนะครับเป็นการแก้ไขอาการรถ อืดๆอย่างง่ายนะครับเป็นปัญหาเบื้องต้นง่ายๆนะครับน็อต5ตัวนะครับจะมี2ตัวที่มีเบ้าก็คือ2ตัวล่างนะครับมันจะ ติดอยู่กับ ฝาครอบเลยนะครับมันจะเป็นร่องล็อกน็อตไว้เลยนะครับ ส่วนอีก3ตัวข้างบนนะครับ มันก็สามารถที่จะ ไขได้ตามหลังนะครับประคองไว้ก่อนนะครับ2ตัวล่าง ขันน็อตเวลาขันน็อตอะไรที่มันเป็นเหมือนแบนๆนับแบบกว้างๆแบบนี้นะครับแนะนำให้ขันแบบทะแยงนะครับเพราะว่ามันจะได้กดลงแบบ เป็นแนวตรงเนาะเป็นกดลงเป็นหน้าระนาบเลยนะครับมันจะแนบได้มากกว่าการ ไล่ขันเป็นวงกลมนะครับอันนี้ก็ขันทะแยงมุมกันไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะทำให้การกดทับเนี่ยมันเป็นหน้าระนาบได้ดีกว่านะครับอันนี้ ใช้ได้กับพวกหน้าแปลนพวก ฝาครอบเครื่องหรืออะไรที่มันต้องขันเป็นพื้นที่กว้างๆนะครับ แบบนี้แล้วก็ไม่ให้มันรั่วมันลีกนะครับ ก็จะเป็นการขันที่ ปลอดภัยนะครับ ไม่ต้องขันหลายรอบนะครับ ไล่ให้มันแน่นเป็นมุมเป็นมุมนะครับ อันนี้ก็จะช่วยได้เยอะเลยนะครับ ต่อไปคลิปต่อไปนะครับรอบการสั่งรอบนี้นะครับผมสั่งกรองอากาศแล้วก็ คนวิ่งงานเนาะก็จะมีเรื่องของ ตัวชาร์จนะครับชาร์จมือถือนะครับตัวนี้ก็สั่งตัวใหม่มานะครับ ตัวเก่านี้ใช้กับคันเก่าแล้วก็ ไม่มีตัวบอกโวลต์บอกโวลต์ที่เหลือนะครับแล้วก็เป็นรุ่นเก่าแล้วอันนี้ลองร้านใหม่นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาติดให้ดูนะครับน่าจะภายในสัปดาห์นี้แหละนะครับ นี่ก็เรียบร้อยแล้วครับตรวจเช็คนิดหน่อยก็ใส่ได้เลยนะครับวิธีการใส่นะครับตัวนี้กิ๊บสีฟ้าดูให้ว่ามันอยู่กับที่นะครับบางทีผมเห็นเพื่อนๆบางคันหลุดหายไปเลยนะครับอันนี้ก็วางให้มันตรงๆก่อนนะครับตรงช่องมันจะมีช่องเสียบของมันนะครับตรงกิ๊บสีฟ้ามีช่องเสียบเฉพาะของมันนะครับ วางให้มันตรงๆแล้วก็อัดเข้าไปตรงๆนะครับในแนวระนาบนะครับอัดเข้าไปตรงๆก่อนนะครับ พอมันเข้าที่ของกิ๊บสีฟ้าแล้วนะครับเราค่อยมากด ไล่กด หมุดที่มัน อยู่ด้านล่างอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนไอ้น็อต2ตัวข้างหน้าที่อยู่ใต้โลโก้ Honda นี้นะครับ มันเป็นสำหรับการยึดตะกร้าหน้าเนาะสำหรับเพื่อนๆที่ ยึดตะกร้าหน้านี้อาจจะต้องมี การถอดน็อต support ของไอ้ตะกร้าหน้าอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งก่อนที่จะถอดหน้ากากเนาะก็ถอดไอ้ตัว ยึดตะกร้าหน้ามันจะมีโครงข้างในอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ สำหรับเพื่อนๆที่ใส่เองก็อาจจะรู้อยู่แล้วเนาะนี่ก็ไม่พูดไปถึงตรงนั้นของผมไม่มีนะครับ ก็ไม่ต้องยุ่งกับไอ้2ตัวข้างหน้านี้เลยนะครับน็อต2ตัวข้างหน้านี้มันใช้สำหรับ ผู้ที่ใส่ตะกร้าหน้านะครับ กดเสร็จแล้วก็ ขันน็อตยึด2ตัวนะครับที่อยู่ใต้ แฮนด์นะครับ ใต้ มือจับเนี่ยครับมันจะมีน็อตอยู่2ตัวนะครับ ตรงมุม ใต้คอนะครับ คลายน็อตแค่2ตัวนี้นะครับ ตั้งแต่ตอนแรกนะครับ มีน็อต2ตัวเท่านั้นนะครับ ที่เหลือเป็นกิ๊บล็อกแล้วก็ดึงออกได้เลยนะครับ ไล่คลาย2ข้าง ตัวนี้แนะนำว่า ขันมือดีกว่าใช้ บล็อกไฟฟ้าหรือว่าบล็อกลมนะครับ ผมว่าขันแค่ตึงๆมือก็แน่นแล้วนะครับน็อตตัวเล็กๆถ้าขันมากกว่านั้นมันอาจจะกดเฟรมเราแตกได้นะครับ ออกแรงแค่ตึงมือนะครับ จะพยายามทำคลิปเกี่ยวกับการดูแลรถนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนกรองนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนหัวเทียนนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง รอบนี้อาจจะลองไปใช้เชลดูนะครับ ปกติใช้ปตท.นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณครับผม